หลังจากเมื่อวานนี้เราได้พบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษทีมดารานำจากละครสะใภ้กาฝากที่มาครั้งแรกก็สามารถเอาชนะทีมกรรมการหีบทองคำของเราไปได้พร้อมบทลงโทษด้วยการเต้นสุดน่ารัก วันนี้ทีมสะใภ้กาฝากก็ยังอยู่กับเราและพร้อมที่จะเล่นเกมแจ้งเกิดสุดมันกันแล้วกับเกมชื่อของใครกติกาคือทายชื่อนักร้องนักแสดงจากโจทย์ที่มีการตัดสระและพยัญชนะบางตัวออกไปทีมไหนตอบผิดหรือไม่ทันเวลาก็ต้องเป็นฝ่ายแพ้ไปและแน่นอนว่าทีมชนะสามารถคิดบทลงโทษได้ทีมกรรมการหีบทองคำจะสามารถล้างแค้นได้หรือไม่ไปดูกันเลย
วันนี้สไปกาฝากจะได้เล่นก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ครับผม
เบิร์ดธงชัยครับผม
เบิร์ดธงชัยถูกต้องครับ หีบทองคำบ้างครับ
ณเดชน์คูกิมิยะ
อ่าณเดชน์คูกิมิยะ ถูกต้องครับ
แรงเชียว หัวเราเอง
หญิงลี
เออจะยกมือสิยกมือ หญิงลีสีชมพลค่ะ
หญิงลีสีชมพู
หญิงถูกต้องนะครับแหม เร็วมาก หีบทองคำครับ มีสระเอ็ด มีสระเอ็ดด้วยครับ เร็วครับ เร็วครับ ตอบ
ได้โดฟิน
ได้โดฟินถูกต้องครับ สะพ้ายกาฝากต่อเลยครับ ผสมกันมาเต็มไปหมด
ไม่ใช่อูดไม่ใช่อูด
ปอณัฐวุฒิค่ะ
ถูกต้องครับพี่ป๋อณัฐวุฒินะครับ ตามมาด้วยหีบทองคำครับสลับกันไปนะครับนักร้องนักแสดงเยอะแยะไปหมด เออ
แอดคาราบาวครับ
แอดคาราบาว
ตอนแรกจะเอวอยู่แล้ว
ตามมาด้วยสบายกาฝากนะครับ
โอ้โห
ฮะเบลล่ารานีค่ะ
เบลล่ารานีโอ้โห เก่งมากเก่งมาก หีบทองคำครับ
จะมาอีกสักตัวก็ไม่ได้
โอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
เร็ว
อะไรอ่ะอะไร
มากกี้
ไม่ใช่สระอี
มิ้นมิ้นแล้วมิ้นน่ะมิ้นชลิด
หมดเวลาครับ
โอ้โหน่าเสียดายแทนทีมกรรมการหีบทองคำซะจริงๆหมดเวลาไปซะก่อนแล้วคุณผู้ชมล่ะครับรู้หรือเปล่าว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรแต่เหมือนทีมสะใภ้กาฝากเขาจะรู้แล้วนะครับ
คิมเบอรี่ค่ะ
คิมเบอรี่ครับถูกไหมครับคิมเบอรี่โอ้โห น้องๆตอบได้หมดเลยนะครับ
ทีมหีบทองคำของเราไม่สามารถล้างแค้นได้เป็นทีมสะใภ้กาฝากที่ชนะเกมแจ้งเกิดอีกแล้วบทลงโทษจะเป็นอะไรสั่งได้เลยแต่จะเบาเหมือนเมื่อวานไม่ได้แล้วนะครับ
อยากให้พี่ๆเขาหอมกันค่ะแบบสลับกัน
บ้าพี่เสียหายนะพี่เสียหายนะ
เอถามฉันก่อนไหม ไม่ตบโอ้โห
เอ๊ะอย่าเพิ่งเอ๊ะเพิ่งเอ๊ะเพิ่งมาปรึกษาก่อน
ฮันแน่ซุบซิบลับลมคมในแบบนี้มีการเปลี่ยนบทลงโทษแน่ๆการหอมแก้มคงจะเบาไปแต่จะเปลี่ยนเป็นอะไรไปดูกันเลย
หลับตา หลับตา
กูมั่ง จับทำไม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
อะไร หักมั่งกล้องจับ ตายแล้ว
มาเร็วๆ
หันหน้าไป
มา
หน้าไป หน้า
เร็วน้องรอดูอยู่
ไอ้แคทบอกจะอ้วก
หอมกลับหอมกลับ
มามา มาเลย
จริงๆเลย เอาเลยเพื่อนแคทไม่เคยเห็นแคทเป็นแบบนี้นะ
เต็มที่เพื่อนเต็มที่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ลากยาวอะ
นี่เช็ดลิ้นด้วยนะ สนุกสนานกันไปมากแล้วมาถึงตรงนี้นะครับฝากละครกันเลยดีกว่า
ก็ละครของเรานะคะก็มีหลายคู่หลายรสรสชาติให้ติดตามกันค่ะมีอะไรเซอร์ไพรส์กันแน่นอนทุกตอนนะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากคู่ใหม่ด้วยค่ะ
ปลามัน
คู่ใหม่ปลามันนะคะก็ดูกัน
เนี่ยเหิงเหิงเหิงไม่ได้ ต้องคอยติดตามนะครับจะเป็นอย่างไรวันนี้ก็มีนะครับอย่าลืมสะใภ้กาฝากกำลังสนุกสนานเลยแต่ก่อนจากกันวันนี้มีเพลงที่ร้องไว้เองด้วยเป็นเพลงประกอบละคร
ใช่ค่ะ
ชื่อเพลง
คนที่ไม่ใช่ค่ะ
ฝันเอาไว้ถ้าเธอนั้นเลิกรักเขา มันจะมีสักวันหรือเปล่าที่เรา ได้รักกัน และเมื่อถึงวันที่เธอเลิกกับเขา เธอก็ไปคบใครคนอื่นที่มัน ไม่ใช่เราไกลแค่ไหนก็ไกลเกินไปเอื้อมไปไม่เคยจะถึง เป็นได้เพียงแค่ใครคนหนึ่งที่ไม่เคยซึ้งไม่เคยมีความหมาย คนที่ไม่ใช่ จะให้ตายก็คือไม่ใช่ ต่อให้ฉันรักเธอแค่ไหน ก็ไม่อาจจะทำให้ใจเธอเปลี่ยนสักทีคนที่ไม่ใช่ ให้เป็นคนสุดท้ายที่มี เธอก็คงไม่เลือกอยู่ดี คงไม่มีวันที่ เรารักกัน